สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาอยู่กับนุกนะคะ วันนี้เรามาที่สวนส้มงานแบบน่ารักมากนะ วันนี้เราจะมาเติมวิตามินซีให้ผิวกันเย้เดี๋ยวจะพาไปชมนะคะว่าที่สวนส้มที่เชียงใหม่เนี่ยมีอะไรบ้าง ไป หลังจากที่เราไปเติมวิตามินซีให้กับร่างกายของเรานะคะ ด้วยการไปสวนส้มนะแล้วก็แต่งตัวสวยๆกันนะ ขอบอกทุกคนว่าเป็นที่ที่ must have มากๆเลยนะคะ ในเชียงใหม่ที่ทุกคนต้องไปเยือนเพราะว่าสวนส้มเขาเนี่ยน่ารักจริงๆน้ำส้มก็อร่อยนะคะป้าๆที่ดูแลสวนเนี่ยเขาก็นิสัยดีนะลองแวะไปดูกันได้ แต่ว่าวันนี้เนี่ยหลังจากที่เรากลับจากสวนส้มมานะคะ ก็จะพาทุกคนมาเติมวิตามินซีให้ผิวกันนะคะ ซึ่งคลิปนี้เนี่ยพิเศษมากๆเพราะว่าราคาของในคลิปของเราเนี่ยเริ่มต้นที่ 79 บาท ทุกคนถูกมาก ไปจนถึงไม่เกิน 300 บาทหนูคิดว่าทุกคนที่เป็นนักเรียนนักศึกษาอะไรเงี้ยที่อยากได้สกินแคร์ราคาไม่แพงแบบล้างหน้าสะอาดสะอาดอะไรเงี้ยน่าจะชอบคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้นุกก็ใช้อะไรบ้างนะคะ แล้วก็เกี่ยวอะไรกับวิตามินซีไปดูกันเลย เนื่องจากว่าอย่างที่บอกนะคะ วันนี้เนี่ยแอบเห็นสีส้มๆอยู่ตรงนี้ไหมจ๊ะ เห็นใช่ปะวันนี้เราจะใช้น้องคนนี้นะคะ เป็น Boots วิตามินซี Brightening นะคะ ก็จะเป็นลายที่ออกมาใหม่ของ Boots นะคะ ที่มีสารสกัดของส้มยูสุนะ ก็เป็นอะไรที่เราชอบมาก เราเป็นยูสุ lover อยู่แล้ว เราก็รู้สึกว่าอันนี้ใช้แล้วหอมดีนะคะ แล้วก็วิตามินซีของเขาเนี่ยเข้มข้นมากๆนะคะ แล้วก็มีตั้งแต่แบบพวก micellar water ไปจนถึงแบบพวกสครับหน้าหรือว่าทิชชู่เปียกอะไรเงี้ย คือมีครบหมดเลยนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้จะมาลองใช้ให้ดูกันว่าไอการเติมวิตามินซีเข้าไปให้ผิวเนี่ยมันดียังไงนะคะ แล้วก็ลายต่างๆของน้อง Boots คนนี้เนี่ยเท่าไหร่บ้างอะไรยังไงนะ จะบอกว่าย้ำอีกทีว่าราคาเขาแบบไม่แพงเลยเริ่มตั้งแต่ 79 บาทถึง 249 บาทเท่านั้นนะ เริ่ม clean หน้าก่อนอย่างแรกนะคะนุกจะใช้เป็นตัวที่เป็น micellar water นะ เดี๋ยวเราจะเก็บผงหน้ามาก่อน มาตัวแรกที่เราใช้กันนะคะ คือน้องที่เราหยิบมาเมื่อกี้นะคะ อันนี้เป็น Boots วิตามินซี Brightening Micellar Water นะคะ ซึ่งเป็น Micellar Water ที่ผสมตัววิตามินซีมาด้วยเช็ดแล้วก็สะอาดสดชื่นดีตัวนี้ นุกจะใช้แต่แบบบริเวณที่เป็นรอบๆนะคะ เช่นตรงผิวหน้าของเราหรือว่าแบบพวกปากอะไรอย่างนี้นะ ถ้าเกิดว่าเป็นตาที่เป็นมาสคาร่าเนี่ยนุกจะใช้ตัวที่เป็น Eye and Lip Remover เอานะคะ ก็จะบอกว่ามันหอมมาก เทลงไปบนสำลีได้เลยชุ่มๆตาดา หนึ่งสองสามฮึบ ตอนนี้ทุกคนกำลังเริ่มงงแล้วว่า เอ๊ะยายคนนี้ยายตัวดีเช็ดออกมาแล้วไม่เห็นต่างกันเลยสองข้าง เห็นปะคือถ้าเราทำความสะอาดผิวดีคือผิวดีมีชัยไปกว่าครึ่งแต่งหน้าอะไรมันก็แบบมันก็ได้อะนึกออกไหมก็เน้นย้ำเสมอเนาะนี่เริ่มเห็นละเห็นไหมนี่อันนี้ก็จะเป็นสำลีที่เราเช็ด1แผ่น อันนี้ก็เป็นข้างที่เช็ดแล้วจะเห็นว่ามันดูแบบสะอาดใสนวลเนียนมากแล้วก็สดชื่นมากจะบอกว่ามันไม่เหนียวนะคะ สดชื่นมาก อยากจะเช็ดตาไปด้วยเลย หรือว่าใครที่แบบแต่งหน้าไม่ค่อยจัดอะเราสามารถแบบเอาเนี้ยเช็ดทั้งหน้าไปเลยก็ได้นะแต่บังเอิญว่าเรามีมาสคาร่าอะไรเงี้ยไม่อยากลบปากเลยไม่อยากเป็นคนที่แบบว่า หน้าซีดนี่อันนี้ก็จะเป็นแบบ micellar ของเขาให้ดูก่อนว่าสะอาดมากดูดิเลิศมากแล้วก็ไม่แสบตาด้วยนะแล้วก็ไม่แสบผิวด้วยบางทีแบบเช็ดไปแล้วแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีวิตามินซีเราจะแพ้หรือเปล่ามันจะคันหรือเปล่าแบบอักเสบหรือเปล่าคือศูนย์นะจ๊ะดีมากแล้วก็ไม่มีแอลกอฮอล์ด้วยนะไม่มีน้ำหอมปะ recheck ใกล้ๆจะบอกว่าหลังจากเช็ดก็คือหน้าดูใสขึ้นด้วยแล้วก็จริงๆแล้วการใช้อันนี้จะช่วยเรื่องของจุดด่างดำในอนาคตด้วยนะคะหมายถึงว่าใช้ไปเรื่อยๆต่อเนื่องต่อเนื่องอะไรเงี้ยก็จะทำให้จุดด่างดำของเราเนี่ยมันดูจางลงนะแล้วก็จะบอกว่าปริมาณของมันอะขวดใหญ่มากเห็นปะขวดใหญ่กว่าหน้าหนูอีกอะอันนี้ก็คือขวดใหญ่มากคุ้มค่าคุ้มราคานะคะ 400 ml ต่อไปตรงส่วนที่มันเป็นแบบพวก makeup แบบ point makeup เราก็จะใช้เป็นน้องคนนี้นะคะ อันนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่เป็น eye makeup remover นะ ก็เอาไว้สำหรับลบพวกมาสคาร่าหรือว่า eyeliner กันน้ำอะไรเงี้ย ก็แนะนำว่าให้ใช้แยกกันดีกว่านะคะ เพื่อประสิทธิภาพที่ดีที่สุดนึกออกไหมอันไหนที่เช็ดหน้าเราก็เช็ดไป อันไหนที่เช็ดตาเราก็เช็ดไปอะไรเงี้ย อันนี้ด้วยความที่มันเป็นแบบ biphase อะค่ะ คือเป็นน้ำมันแล้วก็น้ำคืออย่างละครึ่งเนาะ เราก็ต้องเขย่าก่อนใช้นิดนึงเนาะ เดี๋ยวจะแบบ เอ้ยพี่คะทำไมมันแบบเช็ดไม่ค่อยออกเลยคะ อ๋อลืมเขย่าอย่างเงี้ย ก็มีเหมือนกันนะ แปะลงไปที่ตาเราได้เลย แล้วก็ตัวนี้ไม่มีน้ำหอมแอลกอฮอล์เหมือนกันนะ แต่ว่ามันหอมกลิ่นส้มมากเลย แต่เขาบอกว่ามันไม่มีน้ำหอมเลิศมาก คือเนี่ยเราแปะไว้แล้วเราก็รูดออกอย่างเงี้ย คือมันออกจริงนะ มาสคาร่านุกใช้คือทนมากนะตาดาเห็นไหม อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ eye makeup ของเราพวก glitter อะไรเงี้ยก็ล้างออกนะคะ แล้วก็ eyeliner มาสคาร่าอะไรเงี้ยออกเหมือนกันนะ นุกมีแบบ glitter ใต้ตานิดนึง จริงๆแล้วพวกตรงช่วงบริเวณดวงตา นุกก็แนะนำทุกคนว่าให้เช็ดให้สะอาด ถ้าสมมติว่าเราเช็ดไม่สะอาดเนี่ยบางทีมันจะเป็นพวกตากุ้งยิงได้สังเกตไหมมันไม่แสบตาเลยอะขนาดว่าเราเช็ดแบบ คือเวลาเช็ดอะนุกจะเช็ดแบบข้างใต้ตรงนี้ด้วยทุกคนนึกออกปะ ก็คือเช็ดไปเลย ไม่แสบตาเลยอะเลิศมาก สวยแล้วอะคือเหมือนทาสกินแคร์แล้วอะตอนเนี้ยแล้วหน้าเงามากเลิศมากนี่ หรือถ้าวันไหนใครขี้เกียจเราขอแนะนำคุณหนึ่งอย่างก็คือเขามีสิ่งนี้ด้วยค่ะทิชชู่เป็นทิชชู่แทนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบ cleansing wipe นะ เป็นทิชชู่เช็ดเครื่องสำอางเหมือนกัน ก็จะเอาไว้เช็ดเวลาวันที่เราแบบขี้เกียจหรือว่าเราไปต่างจังหวัดแล้วเราขี้เกียจหาสำลีอะไรเงี้ย อันเนี้ยก็คือสามารถดึงออกมาแล้วก็แบบเช็ดเช็ดได้เลย ทิชชู่เขาก็จะเป็นแบบนี้ เช็ดได้สะอาดกำลังดีอะไรเงี้ย recheck เช็ดอีกรอบนึงจะให้ดูว่าจริงๆแล้วขนาดว่าเราเช็ดเนี่ยรอบที่3แล้วมันไม่มีเครื่องสำอางติดอยู่บนหน้าละเลิศมาก แนะนำเหมือนกันอันนี้ เผื่อว่าน้องๆคนไหนอยากจะเป็น beauty blogger อะไรเงี้ยแล้วก็อันเนี้ยทิชชู่เมื่อกี้ก็แนะนำเหมือนกันนะคะ เวลาเรา swatch เครื่องสำอาง swatch ลิปอะไรเนี้ยบนมือแล้วก็แบบอยากจะหาทิชชู่มาเช็ดอะไรเงี้ยก็สามารถใช้ทิชชู่แบบเนี้ยเช็ดได้เหมือนกันนะก็มันจะสะอาดดีแล้วก็ทำให้เราแบบไม่ระคายเคืองช่วยบำรุงผิวไปในตัวไม่มีแอลกอฮอล์ก็ทำให้ผิวของเราแบบไม่แห้งแล้วก็คงความชุ่มชื้นไว้ได้ดีนะคะ หลังจากที่ล้างหน้าเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ขอแนะนำน้องคนนี้ก็คือเขาออกมาเป็นแบบสครับผิวค่ะ Boost วิตามินซี Brightening Facial Scrub น้องคนนี้เนี่ยปกติแล้วนะสครับหน้าเนี่ยเราจะแนะนำว่าเฮ้ยสครับแบบ2อาทิตย์ครั้งอาทิตย์ละครั้งก็ได้แต่ว่าน้องคนนี้เขาค่อนข้างละเอียดอ่อนมากๆนะคะ แบบเนื้อมันละเอียดมากเขาก็เลยแนะนำว่าใช้ทุกวันได้ เราสามารถสครับหน้าทุกวันได้ด้วยน้องคนนี้นะคะ แต่ว่าอย่างนุกอย่างเงี้ยจริงๆแล้วหน้าไม่ค่อยมีอะไรมากก็ใช้อาทิตย์ละครั้งปกตินะคะ ปกติเนี่ยเราน่าจะสครับหน้าหลังจากที่เราล้างหน้าใช่ไหมแต่ว่านุกจะสครับไว้ก่อนเพราะว่าน้องคนนี้เรามีเทคนิคในการใช้นะคะ ก็คือพอเราทำให้หน้าเปียกใช่ไหมเราลงน้องคนนี้แล้วเราก็ทิ้งไว้แป๊บนึงประมาณ5นาทีนะคะแล้วก็ค่อยๆมาม้ วนๆ scrub ออกนะคะ จะดีที่สุด แล้วก็มาลองใช้เริ่มใช้กัน มันจะเป็นอย่างนี้ เนื้อมันจะละเอียดมาก ให้ดู ไม่รู้ว่าทุกคนเห็นไหม น่าจะเห็นแหละกล้องเรา Full HD ขนาดนี้ คือเม็ดมันจะละเอียดมากเนี่ยนุกแนะนำให้ทุกคนอะทาไว้ก่อน แล้วเราค่อยแบบมาขัดอะนึกออกไหม เม็ดมันโคตรละเอียดเลยดีมาก ตัวนี้เป็นตัวที่แบบ favorite ของนุกเลยอะสำหรับลายเนี้ยนะ นุกก็คิดว่านุกชอบอันนี้ที่สุดละ เห็นปะเม็ดมันจะแบบมันเล็กมากๆเลยค่ะ ชอบมากนะ เคล็ดลับก็คือเวลาเราทาไว้ใช่ไหมแล้วเราจะ scrub เนี่ย นุกแนะนำให้ทุกคนอะ scrub ตรงบริเวณที่เราเป็นจุดด่างดำเยอะๆ หรือว่าเป็นพวกแบบจมูก พวกสิวเสี้ยนหรือว่าตรงแบบช่วงหน้าผาก T-zone ของเราที่สิวมันจะขึ้นบ่อยๆนะคะ ก็แนะนำทุกคนว่าเอาอย่างนั้นอะก็ดี หรือใครจะแบบรีบๆอย่างเงี้ยเราก็ scrub ไปเลย ใช้กับพวกเครื่องล้างหน้าก็ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครมีเครื่องล้างหน้าอยู่ที่บ้านอะไรเงี้ย นุกแนะนำว่ายิ่งใช้กับพวกเครื่องล้างหน้ามันจะทำให้สิวเสี้ยนของเราอะออกไวมากยิ่งขึ้น ออกเป็นแบบเม็ดๆเลยอะ scrub อ่อนโยนมาก ชอบมากๆ ปกติถ้าแบบ scrub เม็ดเล็กๆอย่างเงี้ยจะฮัดชิวมันจะอยู่ใน เขาเรียกว่าสกินแคร์แบบแพงๆนิดนึง สกินแคร์ counter brand อะไรเงี้ย ถ้าเป็นแบบราคาย่อมเยา200-300อะไรเงี้ยไม่ค่อย โอ๊ยไม่ใช่200-300ด้วยเนี่ย100-200อะไม่ค่อยมีหรอก ละเอียดมาก แล้วหลังจากที่เรา scrub เนี่ย พวกจุดด่างดำมันก็จะจางลงด้วย เพราะว่ามันเป็นวิตามินซีใช่ไหมมันก็จะช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ยใสยิ่งขึ้นนะ แล้วเราก็ล้างแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมา นี่หลังจากที่เรา scrub เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ จะเห็นว่าหน้าเนียนมาก แล้วก็น้องคนนี้ที่เป็น scrub เนี่ยเขามีวิตามินซีอยู่ 0.1% เลย ซึ่งถือว่าสูงมากๆอยู่นะคะ ก็อันนี้เป็นตัวที่หนูค่อนข้างชอบเลย อันนี้แนะนำทุกคนว่า work มากนะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะล้างหน้ากัน ซึ่งโฟมล้างหน้าของเขาในลายนี้นะคะ มีมาทั้งหมด 2 ตัวด้วยกันนะ จะเป็นโฟมล้างหน้าแบบธรรมดา แล้วก็เป็นโฟมล้างหน้าแบบวิปโฟมนะ เดี๋ยวจะเอาให้ดู นี่หน้าตาของเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนึงเนี่ยก็จะเป็นแบบ cleansing foam ธรรมดา แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแบบวิปโฟมนะ อันนี้คือเหมือนกัน เลือกใช้ตามความสะดวกของเราเลยว่าเราชอบแบบไหนนะคะสมมติว่าเราชอบแบบเอ้ยก็มีฟองแต่ว่าฟองไม่ได้เยอะหนานุ่มมากๆนะก็ใช้ตัวที่เป็นโฟมธรรมดาได้ หรือว่าชอบใช้แบบเฮ้ยฟองแบบแน่นๆตีแน่นๆนะคะ ก็สามารถใช้แบบตัวที่เป็นวิปโฟมได้ก็ดีเหมือนกัน ซึ่งวันนี้ที่น้องที่เราจะใช้นะคะ เราจะใช้เป็นตัวที่เป็น Boost วิตามินซี Brightening Whip Foam นะคะ ก็จะเป็นตัวที่ทำให้หน้าใสขึ้นเร็วภายใน 7 วันนะ แล้วก็ตีออกมาเป็นโฟมแบบนุ่มๆได้ดีนะคะ จริงๆแล้วเราไม่ต้องใช้เยอะ ใช้ประมาณเนี่ย1ข้อนิ้ว เวลาตีโฟมเนี่ยถ้าเราอยากให้โฟมมันขึ้นเยอะๆนะหนูก็แนะนำว่าเวลาตีโฟมเราใช้กับพวกที่เป็นฟองน้ำตะข่ายอะไรเงี้ย มันจะตีได้เยอะมากยิ่งขึ้นนะคะ เดี๋ยวจะลองทำให้ดู คือฟองแบบฟูมากนี่คือตีแบบไม่ถึง5วิอ่ะคือขึ้นแล้วแล้วก็ฟองอ่ะมันอยู่ตัวแบบมากๆนะคะ ใครที่แบบเคยใช้ฟองเป็นวิปโฟมแล้วมันรู้สึกว่ามันยุบไวอ่ะ อันเนี้ยคือฟองหนานุ่มแน่นมากนะลอง ดูดิ ดูดิ เป็นซันตาคลอสได้เลยบอกให้ ฟองแบบแน่นมาก สำหรับใครที่รู้สึกว่าใช้แบบวิปโฟมแล้วฟองไม่ค่อยอยู่ฟองหุบหายไปเร็ว แนะนำนี่เลยค่ะ สุดปังฟองหนาแน่นนุ่มมาก นี่ล้างแล้วก็คือหน้าใสมาก หน้าใสภายใน 7 วันไปเลยแม่ดูดิ ใสไม่ไหวอยากให้หอมแก้ม ก็ขอแนะนำว่าอันเนี้ยดีจริงฟองคือมันแน่นแล้วก็นุ่มแล้วก็ฟูมากนะคะ แนะนำเลยสำหรับคนที่รู้สึกว่าตีฟองมายี่ห้อไหนก็ไม่ค่อยขึ้น อันนี้ขึ้นแน่นะคะ แล้วก็หนาแน่นดีนะคะ แล้วก็จะบอกว่าทั้งหมดทั้งมวลของทุกตัวที่เราให้ดูในวันนี้เนี่ยมีวิตามินซีแบบคูณ 2 จากส้มยูสุเลย แล้วก็มันวิตามินซีมันค่อนข้างเข้มข้นมากๆนะคะ ก็แนะนำทุกคนสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องจุดด่างดำหรืออยากจะให้แบบผิวของเราดูขาวดูใสขึ้นนะ อันนี้ก็ดีนะคะ ทุกตัวในที่เราเอามารีวิววันนี้มีขายอยู่ในบูธนะ ทุกคนสามารถไปซื้อได้ที่บูธทุกสาขาเลย แล้วก็ราคาอย่างที่บอกไปว่าไม่แรงอย่างที่คิด 79 บาทเริ่มต้น ถูกมากจนถึง 249 บาทเท่านั้น แนะนำทุกคนสำหรับคนงบน้อยทั้งหลายนะคะ จะต้องฟินแน่ๆเพราะว่าหอมมากล้างแล้วก็แบบรู้สึกสะอาดดีนะคะ การล้างหน้าเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดตั้งแต่เราทำมาก็เน้นย้ำพอๆกับครีมกันแดดอะเนาะว่าการล้างหน้าเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ วันนี้เนี่ยเราขอไปอาบน้ำก่อนแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า มาเติมวิตามินซีให้ผิวกันเยอะๆนะคะทุกคน วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย คิดถึงมาก อย่าลืมกดไลค์รูปสวนส้มให้ด้วยนะ <laughs> บ๊ายบาย